ที่ ห้า มิถุนายนของทุกปี เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลก โดยได้มีปฏิญญาว่าด้วยสิ่งแวดล้อมของมนุษย์ เพื่อแก้ปัญหาวิกฤตสิ่งแวดล้อม ที่เกิดขึ้นทั่วโลก โรงเรียนบ้านปะนอยไถง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อม จึงได้สร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่ครูบุคลากร นักเรียน ผู้ปกครองและชุมชน เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม โดยร่วมกันใช้มาตรการ สาม ลด หนึ่ง เพิ่มดังนี้ค่ะ ลดที่หนึ่งได้แก่ ลดการใช้ถุงพลาสติก โรงเรียนได้รณรงค์ให้ใช้ปิ่นโต ตะกร้า ถุงผ้า แทนการใช้พลาสติก แล้วก็ให้ใช้วัสดุที่ย่อยสลายง่ายจากธรรมชาติ อย่างเช่นใบตองนำมาเป็นบรรจุภัณฑ์ห่อขนมขายในสหกรณ์โรงเรียนเป็นต้น นอกจากนั้นก็ยังมีกิจกรรมคัดแยกขยะ เพื่อลดปริมาณขยะ ส่วนหนึ่งก็จะนำไปขายสร้างรายได้ ส่วนอีกส่วนก็จะนำมาใช้ในส่วนของสามารถรีไซเคิลได้ ซึ่งตรงนี้โรงเรียนก็ได้จัดสถานที่ในการจัดแยกขยะได้อย่างเป็นสัดส่วนและก็ปลอดภัยค่ะ ลดที่สองก็คือลดใช้ไฟฟ้า ลดใช้ไฟฟ้านี้เราก็จะมีการรณรงค์ว่าการจะเปิดจะปิดห้องปฏิบัติการห้องเรียน ก็ให้พิจารณาดูตามความเหมาะสมความจำเป็น หากเลิกใช้เมื่อออกจากห้องก็ต้องช่วยกันปิดไฟปิดพัดลมให้เรียบร้อย ลดที่สามคือการลดใช้พลังงาน โรงเรียนรณรงค์ให้นักเรียนเดินทางด้วยรถจักรยานแทนรถจักรยานยนต์ เพราะว่าประหยัดน้ำมันและก็ลดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ในส่วนของการใช้จักรยานกิจกรรมที่ผ่านมาอย่างเช่นการรณรงค์การต่อต้านยาเสพติดและอบายมุขที่โรงเรียนรณรงค์ในเขตบริการนะคะ เราก็ใช้การปั่นจักรยานแทนนะคะ ซึ่งก็ทำให้นักเรียนมีความสุขสนุกและก็ประหยัดน้ำมันไปด้วยนะคะหนึ่งเพิ่มคือเพิ่มพื้นที่สีเขียว โรงเรียนบ้านปะนอยไถงได้รณรงค์ให้ครูบุคลากรนักเรียน ผู้ปกครองและชุมชน ได้ร่วมด้วยช่วยกันปลูกต้นไม้ในบริเวณโรงเรียน ในที่สาธารณะหรือพื้นที่ว่างเปล่า เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวทำให้มีความร่มรื่นสวยงาม และยังเป็นการเพิ่มออกซิเจนให้กับโลกเราด้วย